สวัสดีค่ะ วันนี้วันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่ 1 มกราคม 2564 ค่ะ วันนี้เราก็มีภารกิจสำคัญค่ะ เพราะว่าเราจะมารับตัวน้องหมานะคะ ไปให้กับบ้านผู้ใจบุญทั้งหมด 5 ตัวค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 3บ้านด้วยกันค่ะ
มันหนาวหรือกลัวเนี่ยมันสั่นเลย
ไม่กลัวดิ ไม่หนาวหรอก
ใช่หรือ
กลัวไม่ค่อยเจอเรา
อ๋อ โอเคอ่ะลองเดินดิ เดิน
ค่ะ และก็นี่คือโฉมหน้าแม่มานะคะ สุนัขพันธุ์บางแก้วพันทางค่ะ
ตัว หนังไง
ตัวเมียนอนอยู่ใต้โซฟา
ไอ้ตัวนี้มันวิ่งเข้าไปแล้วมันหนาวมันสั่น
ขวัญเขาอบอุ่นจากแม่
รอใคร รอใครหรือ รอใครหรือ รอใครคะ มาตัวละ
เฮ้ยไม่ได้เรียกไอ้โม่
ค่ะ และนี่ก็คือน้องหมาที่เรากำลังจะมารับกันนะคะ
มูบอกสนใจฉันหน่อย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ ครับ
สองคู่รัก
ทำไมเราดุจังเลยลูก ดุจังเลย เอาตัวไหนไปคู่ไหนดีเนี่ย ดุจัง บอกเลยหนูเป็นบางแก้วหนูต้องดุ ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้ หนูมานั่งทำมิวสิกอะไรตรงนี้คะ ทำอะไรคะ หนูทำอะไร ทำอะไรครับ นู่นเขาไปกินข้าวกันแล้วนู่น เขาไปกินข้าวกันแล้วไปกินข้าวเขาไปนู่นเขามากินข้าวกันแล้วเขามากินข้าวกันแล้วไปดูดิเขากินข้าวกัน กินข้าวกินข้าวกินข้าว ของใครของมัน ทำใครทำมันนะ
ไอ้ดำอ้วนไม่กินเลยไอ้ดำอ้วน
มันกินอันนั้นมันชอบกินขนมไอ้ปุ้ยซื้อขนมให้มันกิน
เนี่ย ตัวนี้คือที่ปู่จะเอาไว้ใช่ไหม 1 2 3 4 5ไอตัวนั้นไม่ยอมออกมากินอ่ะ
ไม่ยอม
มันกลัวเรา มันกลัวเรา
ใครจะไปยกมือขึ้น
<laughs>
ไอ้ตัวเมียวิ่งไปนู่นแล้วตัวเมีย ไอ้ตัวนี้มันสั่นตลอดเลย ไหล จับให้ประตูดิ จับดิ จับดิ
ค่ะ ก็เอากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ขึ้นมาบนรถก็มีหมาอ้วกค่ะ เต็มรถเลย 2 ตัวกันนะคะ ก็เช้านี้ตื่นมาก็ มากินข้าวกันค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เอาไว้ในครัวนะคะ โอ้โห ฉี่บ้าง อึบ้าง เต็มครัวเลยค่ะ เดี๋ยวต้องล้างครัวกันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ และนี่คือสภาพบ้าน สภาพบ้านนะคะ ในครัวของฉันเต็มไปด้วยขี้หมาเลยจ้า โอ้ ต้องเก็บครั้งยิ่งใหญ่ ไม่เป็นไร เขาคงจะแบบ ไม่รู้จะไปขี้ที่ไหนเนาะ เพราะเราขังเขาไว้ เมื่อคืนมันกลับมาแล้วก็มืดมากก็เลย ขังเขาไว้เพื่อไม่ให้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าหลังบ้านมันเป็น รั้วสังกะสีบางทีมันจะออกได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็รอคนมารับ นะคะ มารับหมานะคะ ที่จริงแบบน่ารักทุกตัวเลย อยากเลี้ยงไว้ทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ไหวค่ะ <laughs> ดูดิคะ กิ๊กมันเป็นกะละมังขนาดนี้นะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่ไหวจริงๆ ก็ตอนแรกว่าจะให้ทั้งหมด6ตัวนะคะ แต่ว่าปู่ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็แบบ รักเนาะ ก็เลยเอาไว้ตัวหนึ่งนะคะ ให้อยู่กับแม่เขาตัวหนึ่ง แล้วก็มี5ตัวนะคะ ก็จะมีคนมารับ นะคะ อันนี้เราให้ฟรีเลยนะคะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดตังค์แต่อย่างใดนะคะมันเป็นสุนัขบางแก้วพันทางนะคะถามว่าบางแก้วดุไหมแต่ว่าแม่เขาจะใจดีมากแล้วก็ฉลาดมากนะคะไปอันเนี้ยคือที่บ้านเนี่ยนานๆจะไปที่นครสวรรค์นะคะก็ประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือ2หรือว่า2สัปดาห์ครั้งนะคะเขาก็จะจำได้นะคะก็จะวิ่งมากอดนะคะมาหวัดดีนะคะก็ถือว่าเขาเป็นหมาที่ฉลาดนะคะลูกๆเขาก็น่าจะฉลาด พอๆกันนะคะเขาเป็นหมา แม่เขาเป็นบางแก้วผสมพันทางมานะคะแล้วก็ตัวแม่เขาเนี่ยก็ไปน่าจะไป featuring นะคะกับหมาหน้าบ้านนะคะก็น่าจะเป็นพันธุ์ไทยเหมือนกันค่ะก็ไม่ใช่แบบบางแก้วจ๋าที่จะดุขนาดนั้นนะคะ ก็ น่ารักอยู่ค่ะ หน้าเขาจะมีแบบเป็นดอกๆทุกตัวเลยเกือบทุกตัวเลย นี่ก็ปล่อยให้เดินสำรวจพื้นที่กันนะคะเผื่อจะขี้เผื่อจะเยี่ยวกันใช่ไหม ใช่ไหม ทำอะไรกันสำรวจพื้นที่กันเหรอ สำรวจพื้นที่กันเหรอ หืม ทำอะไรกัน นี่ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ร้องเก่งมากตัวนี้ร้องเก่งมาก กลัวไง เสียงหมากลัวเสียงหมา นี่ไม่ค่ะ ได้ยินเสียงหมาแล้วกลัวมัน เนี่ยเห่ากันเลย เห่ากันเลยเหรอ ไหนไหนไหนดูดิ เดี๋ยวดิ ดูกันโชว์ก่อนโชว์ตัวโชว์ตัว โชว์ตัวโชว์ตัว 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 อะไรลูกตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับสองตัวเลยตัวนี้โชว์สองตัว ดึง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 มองกล้องมองกล้อง โดนกล้องแม่ล้ม โดนกล้องแม่ล้มนะเนี่ย ตัวนี้ปากมอมมีปากมอมอยู่ตัวเดียวนะคะ อะไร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 กัน อะไรกันอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน น่าจะเป็นตัวที่ขี้เต็มบ้านน่ะเพราะว่ากินเยอะมากเมื่อคืนน่ะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกใช่ไหม ใช่หนูเปล่า นี่คือเมื่อคืนนะใช่ไหมหนูเปล่า อะไรกันนะ อยู่กับเขาคืนเดียวเนี่ย จืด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 นี่ กล้องกัน กล้องกัน เยอะนะปุ๊ ไม่อยากให้ใครเลยเนี่ยอยากเลี้ยงหมดเลยอยากเลี้ยงหมดเลยแต่ไม่ไหวไม่ไหวอยากเลี้ยงไว้หมดเลยนะ
จะไม่ไหวจะไม่ไหว เขาไปเดินทำไมมันโค้งกันอ่ะ นี่นะคะไปเดินดู ลูกกรงกัน <laughs> จะเอาไปไหนกัน แล้วก็นี่คือผ้าห่ม ที่เอามาในรถแล้วเธอก็อ้วกใส่กันโอ้ยภารกิจ
พามาเดินในส่วนที่เป็นดินหลังบ้านบ้างนะคะเผื่อว่าเธอจะได้ขี้ได้เยี่ยวตรงนี้บ้างค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทะเลาะกันทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอานี่เล่นหรือทะเลาะเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนเล่นหรือทะเลาะ เดี๋ยวเล่นกันหรือเล่นหรือทะเลาะกันเนี่ย ตกลงเล่นหรือทะเลาะกันเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันทำไมล่ะหืม จะทะเลาะกันทำไม เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจ อะไรกันแม่ จะดึงขากางเกงกันทำไมเนี่ย เฮ้ยไปไหนดึงไปไหน จะดึงไปไหนดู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  ดึงขากางเกงแม่ทำไม อะไรอ่ะจะเล่นก็เล่นดิ จะดึงทำไม ดึงทำไม เอ้า ทำไมกัน ทำไมอ่ะจะไปเที่ยวไหน ทำไม จะเอาอะไรกันเดี๋ยวก่อนถามก่อนจะเอาอะไรกัน ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอ่ะ กัดทำไมกันนะเฮ้ย กัดกล้องพังแล้วลูก จะเอาอะไร ใช่ภารกิจส่งลูกหมานะคะ ให้ถึงบ้านคนเลี้ยงนะจ๊ะเอาไปส่งตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้ขนนุ่มแม่
ตัวขนนุ่มกับตัวขน
มีแมวไม่ใช่หมา
ถึงบ้านแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอามาให้ไป
นี่ลูกชาย
ลูกชายค่ะลูกชายตัวยัง อ้วนฮะ ฮะ ไม่ลองนะ ไม่ลองไม่เขาไม่ได้เลี้ยงที่บ้านนี้เขาเลี้ยงที่คอนหวานเพิ่งไปเอามาเมื่อคืน มันจะมีเนี่ยสองตัวนะ อันนี้ตัวเมียอันนู้นตัวผู้ นิดนึงนิดนึง แบ่งมันมีสี่ตาอยู่แค่สองตัวแบ่งไปบ้านละตัวเนาะอันนี้สี่ตาแล้วอันนี้ตัวเมียแต่นี่ก็น่ารักอยู่เนี่ยมีเก้าแต้มอะไรเนี่ยอะไรวะเขาเรียกแต้มนะที่ขาเนี่ยเนาะแล้วตรงคอเลยเนี่ย แบ่งกันไป โตดี2 เดือนกว่าแล้วอะ มีไอ้ตาลแล้วก็มีคนตลกดูอ่ะนี่ไงมาอุ้ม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 ส่งมอบ ส่งมอบหน่อย ปู่เลี้ยงเป็นข้าวน้ำ
ขยัน
เดี๋ยวฝึกมาใหม่ก็ได้แมวก็มีเนี่ย
มีแมวอะ
แมวก็มีสิ
แมวมีหมามี
โอ้พี่จังถ่ายรูปมาให้ปู่ดูว่าส่งบ้านไหน อยู่บ้านนี้นะตั้งชื่อกันนะเดี๋ยวได้ตั้งชื่อเลย บ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคิดถึงก็เดี๋ยวให้แวะมาดู ไอเด็กๆที่บ้านนู้นมีสองคนมันก็ไม่อยากให้เอามามันจะเลี้ยงไม่ไหวหรอกที่บ้านก็สามตัวแล้วก็เลี้ยงอีกห้าตัวโอ้เป็นแปดตัวแล้วบ้านนู้นนะ
ตาอยากได้ ตาจะเอาสองตัวแต่ต้องให้โตก่อนเลยที่จะไปให้ตา
สองตัวที่ไหน
บ้านตาเนี่ยจะไปให้ตา
อ๋อตาที่ไหนอะ
บ้านหวายเนี่ย
อ๋อก็มีที่วิ่งเล่นอะไรดีเนาะ
โอ้กลางทุ่งนา ไม่ใกล้ถนนแม่อะไร
เอาไปอยู่กลางทุ่งนากันเนาะ
ไม่เอิดไม่เอิดไม่อยู่บ้านน้องนะ
โอเค
ไม่มีหมาเลยสักตัว เลี้ยงไม่แก่ตาย
โอเค
อุ้ยหนาวฉันเนี่ยไปกลัว เนี่ย
ไปกลัวไปละ
โอ้มีทั้งหมามีทั้งแมว
ฮะ
บ้านเนี้ย
บ้านนี้มีทั้งหมา มีทั้งแมวเต็ม
หมาแมวตรงนั้น
จะไปให้อีกบ้านหนึ่งถ้าไปให้แล้วก็ ไม่ถึงว่าไปให้แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะ
แมวนอนด้วยอีกอะ
ไม่กลัวหมาใช่ไหมเออ
เนี่ยแมว
ไม่กัดหมาหมาก็ไม่กัดแมวที่บ้าน
ไงอ๋ออันนี้มาเลี้ยงแต่เล็กก็คงไม่กัดหรอกนู่นมีแมวข้างในตัวยังไม่สิ
เชื่อมัน
อ้า
ชอบไหมแมวอะ
นะบ้านกับหมาตั้งแต่เช้านะ
ก็นาหมดเลยเปิดมาเลย
อยู่บ้านนี้นะ
ยังไม่เอาไปแล้วเล็กต้องให้โตๆก่อนเป็นวัยรุ่นก่อน
อ๋อ
ต้องมาเลี้ยงให้โตก่อน
ให้เต้นนะให้โตกันนะ เหมือนแค่เล่นเมื่อกี้มันก็เล่นกันทั้งห้าตัวมาแล้วนะ อยู่บ้านนี้นะ
สวยวะ
ไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือบ้านที่สองนะคะ ที่รับ น้องหมาไปอยู่ด้วยค่ะ
กินได้ตลอดเวลา เหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้
อันเนี้ยเป็นตัวนี้เนี่ยที่ว่ามันร้องร้อง
เหลือตัวเดียวแล้วกินเลยลูก บอกแล้วหมาพันธุ์ใหญ่มันกินเก่ง วันหนึ่งกินเป็นหม้อๆแล้วต้อง6 ตัว <laughs> นี่เมื่อเช้าก็หย่ำไปให้เยอะแล้วนะ
มันสั่นทำไมเนี่ย
ไม่กินไม่ทันเขาเราอะ ด้วยออนดีใจใหญ่เลยเอาไปส่งที่บ้าน
ศิลปะนี้ก็เลย
ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะคะ เขาจะมารับพรุ่งนี้ ก็จะเหงาๆหน่อยเนาะ เหงาเปล่า เหงาดิร้องเรียกเพื่อนตลอดเลย กินข้าวไม่อิ่มเหรอเมื่อเช้าเนี่ย หืม เช้ากินข้าวไม่อิ่มเหรอ หรือเครียดไม่รู้ทำอะไรกินดีกว่า
ไปไหนอะ ไป
พูดกับมันเพราะๆดิ พูดเหมือนดุมันก็กลัวดิ
สวัสดีดิ
ส่งหมาตัวสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆลูก ไม่ ให้ฟรี โอ้ยลงไปนะเมื่อ2 เดือนที่แล้วแล้วอะ
อ๋อ
นี่มีคนมารับแล้วตัวเอง มีคนมารับแล้วเอาไปให้เขาใช่ปะ อยู่ไหนอะ
เขารอเขาเอาอยู่ที่เนี่ยครับเจ้าของที่เขาจะเลี้ยงอ่ะ
เอา เขามาอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ที่นะเดี๋ยวผมเรียกให้ครับผมเรียก
อ๋อมาดิมาดิมาดิ จุดจุดจุด วางแก้ววางแก้ว ห้าแต่จริงมี6แล้วก็เจ้าของเขาไว้ตัวหนึ่งก็มา5ให้ไปหมดแล้วบ้านละ2ตัว2ตัว
เออ
ไอ้เหลือตัวเดียว
ไม่ไว้เลี้ยงเองไง
ที่บ้านก็มีหมาไทยอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันไม่มีที่แบบจะเลี้ยงอ่ะ มันมีที่น้อยก็เลยแบบไม่เลี้ยงนะที่บ้านติดถนนด้วย ว่ามันโดนรถเหยียบมันหมาเด็กๆอ่ะ
ครับ
แต่ตัวที่อยู่คือมันมา อยู่เองไง มันก็อยู่ของมันได้มันก็ไม่โดนรถชนอะนะ <laughs> ออกจากบ้าน
อันนั้นถือว่ามีประสบการณ์
มันฉลาดหมาไทยเนาะ
ตลาดครับ
ไอ้นี่หมาเด็กเราก็ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยมีเวลาหาข้าวให้มันกินด้วย
<laughs>
นะเดี๋ยวไปอยู่กับเจ้าของอยู่ไหนแล้วนะ นี่เจ้าของ สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของเอาไปให้นี่วางกล้องกันวางกล้องกัน <laughs> อยู่ที่ไหนไปลงดูเหรอ
ค่ะตอนนี้ภารกิจนะคะส่งน้องหมาให้กับบ้านที่ใจบุญนะคะทั้ง5ตัวก็ครบแล้วค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ